ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมารู้จักกับการลงทะเบียน แล้วให้มันตอบเป็น step นะครับเป็นคำถามที่แชทบอทถามมา และผู้ใช้งานก็พิมพ์ตอบกลับไป เมื่อตอบกลับไปเสร็จผู้ตัวแชทบอทนะครับก็ถามกลับมาอีกจนกว่าจะครบ step นะครับแล้วพอครบ step เสร็จปุ๊บ Rich Menu ก็จะถูกเปลี่ยนหน้าไปทันทีเป็นการใช้งานนะครับ ก็คือเราจะเริ่มต้นตั้งแต่เข้ามาเป็นเพื่อน แล้วก็ให้ตัวแชทบอทนะครับทักทายแล้วครับบอกว่าให้เราลงทะเบียนก่อน เพื่อเราอยากจะได้ข้อมูลบางอย่าง เดี๋ยวเราไปดู demo กันครับ ตรงนี้นะครับในเห็นที่เห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เนี่ยก็คือเรากำลังจะ ปลดบล็อกนะครับ เหมือนอารมณ์ว่าเป็นการเพิ่มเพื่อนมานั่นเองนะ เพิ่มเพื่อนเรา A มาปึ๊กนี่พอเราเพิ่มเพื่อนเรา A มานะครับ เราจะเห็น Rich Menu นะครับที่เป็น standard พื้นฐานส่งมาแล้ว คราวนี้นะครับก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะเห็นข้อความทักทายขึ้นมา คราวนี้เราก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนนะครับ เราก็ให้คลิกลงทะเบียนไป keyword ก็จะถามนะครับ ลงทะเบียนตัวแชทบอทก็รู้แล้วอ่าลงทะเบียนใช่ไหม ก็จะมีถามกลับมาว่าช่วยกรอกข้อมูลนะครับ ว่าเขาชื่ออะไรหรือคุณชื่ออะไรนะ ผมจะกรอกไปนะครับ เดี๋ยวผมกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะ ส่งเข้าไปปึ๊กอ่า พอส่งเข้าไปเสร็จ คราวนี้เราก็จะเห็นว่าอ่ะมีการบอกว่าให้กรอกนามสกุล ผมก็ใส่นามสกุลเข้าไปนี่ ก็ถามเป็น step ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบเหมือนเราทำฟอร์มเลยอ่าเมื่อเรากรอกเข้าไปคราวนี้ถึงตรงเบอร์โทร ถ้าสมมติว่าเรากรอกมั่วๆล่ะ ส่งเข้าไปนะครับ ตัวแชทบอทก็จะมีการก็จะมีการตรวจสอบนะครับว่าเฮ้ยไอ้ที่เราส่งเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เบอร์โทรนะอ่าตัวนี้เขาก็จะบอกให้เรากรอกหมายเลขสิบหลักนะอ่าเราก็เลยจะกรอกเข้าไปก่อน นี่สมมติว่าผมกรอกเบอร์เข้าไปแล้วนะครับ พอเรากรอกเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะมี ข้อความบอกว่าให้เราส่งรูปภาพ อ่าคราวนี้ถ้าเราสมมติว่าเราไม่ได้ส่งรูปภาพเราพิมพ์อย่างอื่นไปอ่ะสมมติผมพิมพ์ตัวเลขไปก็ได้ครับ พอส่งเข้าไปเนี่ยแชทบอทก็จะรู้นะครับว่าเฮ้ยเราอยู่ในช่วงของคำถามของการให้ส่งรูปนะ ดังนั้นเขาต้องให้ส่งรูปมาคราวนี้เราก็ไปเลือกรูปที่เราจะส่งนะครับ เดี๋ยวผมไปเลือกรูปมาสักรูปหนึ่งผมเอารูปนี้ ตึ้งส่งเข้าไปนะครับ ตัวแชทบอทก็จะรู้นะครับว่าไอ้ที่ส่งมาเนี่ยมันคือรูปแน่นอน หลังจากที่เราส่งเข้าไปนะครับไอ้รูปตัวนี้แหละเราจะเก็บเข้าไปอยู่ในหลังบ้านนะครับพอเราเก็บหลังบ้านปุ๊บตัวแชทบอทก็จะ เอารูปภาพนั้นกลับมาตอบให้เราเห็นว่าเออเนี่ยเราส่งรูปนี้นะ แล้วก็ไป step ถัดไปเลยก็คือกรอกอีเมลนั่นเองอ่ะคราวนี้เราจะกรอกอีเมลเราก็ไปกรอกมั่วๆไปครับ มันก็ตรวจสอบอีกนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยอีเมลมันไม่ถูกนะนะครับ มันก็จะมีการถามกลับมาให้เราอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะกรอกอีเมลแบบถูกต้อง ปึ๊บเข้าไป com ส่งอีเมลเข้าไปแล้วนะครับ ตัวแชทบอทก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ ไอ้นี่นะ คือที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันเป็นรูปแบบอีเมลนะครับ พอเราจบคำถามทุกคำถามไปหมดแล้ว step ถัดมามันก็คือการสรุปให้เรานั่นเองว่าข้อมูลที่เรากรอกมาเนี่ยถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องนะครับ มันก็ไปต่อ หรือเราอาจจะทำปุ่มที่เอาไว้ให้แก้ไขก็ได้นะครับ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จทุกอย่างนะครับ เราไม่ได้ทำโหมดของการให้เจ้าหน้าที่แอปพูฟนะ แต่เราอยากจะให้เขาใช้งานได้เลย แต่เราได้เก็บข้อมูลบางอย่างที่เราขอจากผู้ใช้งานเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ถ้าผมกด Rich Menu ขึ้นมา มันก็จะเป็นเมนูที่พร้อมใช้งานทันที นี่ก็จะได้ข้อมูลมาเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าผมใส่แชทบอทเข้าไป ก็จะทำงานออกมาอะไรเงี้ยผมพิมพ์แชทบอทไปนะครับ เป็น keyword ของแชทบอทนั่นเอง ก็จะได้ข้อมูลนั้นออกมา สังเกตว่าการพิมพ์ออกไปนะครับ นี่ก็จะมีการตอบจากแชทบอทก็ถือว่าเข้ามาในโหมดของการทำงานได้แล้ว จากตอนแรกที่เป็น Rich Menu ที่บอกให้ลงทะเบียน ดังนั้นนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่เราอ่ะกำลังจะให้ผู้ใช้งานเนี่ยมาขอการเข้าถึง LINE OA เรา แต่เราก็ต้องขอเหมือนกันก็คือเราขอข้อมูลบางอย่างเล็กน้อยนะครับเพื่อไปทำการตลาดบ้างเอาไปให้การติดต่อให้เราได้รู้ว่าคุณคือใครอะไรยังไงนะครับ เวลาที่สมมติว่าเราทำเป็นการขายของอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าข้อมูลเขามีแล้วนะ ก็ไม่ต้องให้เขากรอกใหม่อีกรอบก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเราเก็บตั้งแต่ขาแรกเข้ามาเลย อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาข้อมูลคำถามอะไรนะครับ เข้าไปใส่เหมือนกับเราทำหน้า web form ปกติเลย แต่อันนี้เราไม่ต้องไปดีไซน์ความสวยงามบนหน้า web form ให้เหนื่อยนะครับ เราก็สามารถให้แชทบอทเนี่ยเป็นตัวถามตอบถามตอบ แล้วก็เข้าโหมดถัดไปได้เลยนะครับ ในสิ่งที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่ง demo นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รู้นะว่าเราเองเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้นะ ส่วนถ้าใครอยากจะทำแบบนี้เป็นนะครับเราสามารถที่จะเก็บรูปได้ มีการตรวจสอบ validate ต่างๆ ได้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ มีทั้งสอนและมีรับทำเลย ลองเข้ามาพูดคุยลองดูว่ารายละเอียดที่เราต้องการมีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปสอบถามได้เลย สอบถามฟรีนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ส่วนถ้ารับทำหรืออยากจะเรียนอันนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายตามที่เราอยากจะทำนั่นเองนะครับส่วนค่าเรียนเนี่ยบอกเลยว่าเรียนครั้งเดียวเนี่ยทำเป็นแน่นอนต่อให้เราเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องโค้ดนะครับ เริ่มศูนย์เราก็สามารถที่จะ custom เป็นงานของตัวเองได้นะ วันนี้เราก็มีเนื้อหานะครับสาระในการที่เราได้เห็นนะครับในการทำลงทะเบียนหรือ Register เนี่ยแหละเขาทำกันยังไงนะครับ เราก็จะได้รู้และแล้วเราก็จะได้ไปปรับใช้นะ วันนี้มีเนื้อหานะครับ สาระเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ